เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม เดี๋ยวโอ๊ยนี่ อย่าจี้อย่าเอาเงินฉันไปเลยนะ ฉันต้องเอาไปส่งค่าเช่ารถเขาเย็นเนี่ยค้างเข้ามาหลายวันแล้ว
พูดมากอยากตายไงคน มีวะ ไม่มีตาย
มีจ้ะมีจ้ะนี่
เฮ้ย ไม่ได้สัน
เคนเคน เคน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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอขนาดนี้รอขนาดนี้ว่าไม่ใช่สัน
ไม่เป็นไร เจ็บตรงน้ำนะครับลุง
ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกขอบใจมากนะพ่อหนุ่มนะโอ้โหนี่ไม้ขอบใจมาก
โอ้
อ๋อพ่อหนุ่มนี่
ไม่เป็นไรไม่รู้
ลุงเกือบหมดตัวแล้วนะเนี่ย
ลุงเกือบหมดตัวแต่พวกเรา หมดตัวเลย
หมดตัวหมดตัว หมดตัว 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 หมดตัว
นี่ โดนจี้เหมือนกันเหรอ
โดนมอมยาครับมาลั่วราเลย
โดนมอมยา
มาลั่วราเลย
แถวนี้ที่นี่อันตรายมากมีทั้งโดนจี้มอมยาโอ้ยตอนละลุงไม่มาส่งผู้โดยสารแถวนี้แล้ว นี่ แล้วพ่อหนุ่มสองคนเนี่ยน่าสงสารแล้วจะทำยังไงเนี่ยจะอยู่กินกันยังไง
ไม่รู้เลยครับ ยังไม่รู้
นี่ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้นะ คืนนี้ไปพักที่บ้านลุงก่อนก็แล้วกัน
ดีหรือครับ
เดินไงวะ เอาละเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก็ต้องเอารถไปส่งเขา
อ้าวตาน้องกลับบ้านตะวันเลยนะ
เอา ลงมาก่อน มันอาจจะแคบไปหน่อยข้างในอะนะ
ไม่เป็นไรครับ
ตาหนอง
เฮ้ย
แกพาฝรั่งที่ไหนมาวะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวจิตแกมาก็ดีแล้วเนี่ยนี่จอร์จนะแล้วก็นี่เคน
Good morning.
สวัสดีครับพระ
ไม่ต้องกูดบอลน้องวันนี้ไงสองคนนี้ก็เคยเรียนภาษาไทยเขาพูดไทยได้
อ้อยก็ยังชั่ว
เนี่ย ฉันเนี่ยเกือบถูกโดนจี้หมดตัวแล้วนะถ้าไม่เจอสองคนจะช่วยไว้อะ
เหรอขอบใจนะพ่อหนุ่มนะ
ไม่เป็นไรผมผ่านไปพอดี
แล้วเขาสองคนนี่ก็ถูกจี้หมดตัวเหมือนกัน ไม่มีที่จะกินจะอยู่ฉันสงสารก็เลยพากันมาพักกับเราก่อน
อุ้ย ถนอง
จิต เราคนไทยนะ
เข้าไปข้างในก่อนนะ
ไปจอดไปเคนเร็ว
น่าสงสารนะเนี่ย
นี่ซื้อแกงมาก็ดีแล้วเอาไปใส่จานเลย
เขาคงกลัวจนตัวซีดตัวดำขนาดนั้นเลยเนาะ
ไม่เอาไปใส่จานกับข้าวอ่ะ
อ่ะไปหิวใช่ไหม
มาเคน
เข้ามาเลยเข้ามาเลย เออ นี่
นี่เลยมาเลย
เลย
นี่แม่ดาว เราอะนะควรจะออกไปช่วยแม่เก็บค่าเช่าบ้างเนี่ยเหมือนพี่เดือนเขาน่ะอย่าทำเป็นหน้าบางอยู่อย่างนี้เลยนะฮะ
แม่คะอย่าให้ดาวไปทำเลยนะคะ ดาวไม่ชอบทวงเงินใครอะค่ะสงสารเขานะคะแม่
สงสารไม่สงสารเขาทำไมพวกนั้นเงินเยอะแยะจะตายไป
ใช่โดยเฉพาะตอนที่เล่นหวยใช่ไหมคะแม่
อ้าวนี่คุณ มากินสิมัวแต่ส่องอยู่นั่นแหละ พวกนี้นะขายของรายได้วันหนึ่งตั้งหลายตังค์รู้ป่ะแต่ว่าเหนียวหนี้เอาเงินไปแทงหวยหมดนี่อย่าไปใจอ่อนพวกนี้เล่ห์เหลี่ยมมันเยอะจะตายไป
ใช่โดยเฉพาะในทักใช่ไหมคะแม่ขายหมูได้วันนึงไม่รู้ต้องเท่าไหร่ชอบผลัดวันอยู่นั่นแหละ
ใช่ บอกว่าไม่มีเงินไม่มีเงินนะแต่เห็นอ้วนเอาอ้วนเอาอ่ะ
แม่คะให้ดาวทำอย่างอื่นเถอะนะคะไม่เอาอะค่ะดาวไม่ชอบไปทวงเงินใครอะค่ะ
อืม
ใช่ ถ้าให้ดาวไปเก็บเงินเนี่ยนะ ฉันว่าลูกมันคงนั่งร้องไห้อยู่หน้าตลาดนั่นแหละ พวกนั้นมันแสบๆทั้งนั้นแหละ
ใครถามอ่ะ
ไหนอะเรียกฉันมากินอะไรล่ะเนี่ย
ก็มัวแต่ส่องอยู่นั่นน่ะพระส่องไม่รู้ส่องทำไมให้มันได้อะไรขึ้นมาเห็นเป็นหวยบ้างไหมล่ะฮะชักช้าต้องกิน
ความสุขเล็กๆน้อยๆน่ะให้ฉันบ้างไม่ได้หรือไง
หูเดี๋ยวนี้ขึ้นเสียงเหรอตะไว
ไม่ได้ขึ้นเสียงสักหน่อยพูดเบาๆนั่น
แน่เถียงอ่ะเถียงเหรอเถียงเหรอตะไวนี่เข้าบ้านไปเลยนะคุณอ่ะไปเข้าบ้านไปเลย จริงเลย จะไปไหนอ่ะ
ก็บอกให้เข้าบ้านไปเลยไง
ฉันพูดกับแม่ดาว นั่งลง
อะไรวะ
นั่งทำไมอ่ะ
อ้าว ก็บอกให้นั่งลง
คุณน่ะเข้าบ้านไปแม่ดาวน่ะนั่งลง โอ้ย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 ปวดหัวปวดหัวไอ้สองพ่อลูกเนี่ยยังไงล่ะเนี่ยโอ้ยเหมือนแม่เดือนเขาบ้างสิ เฮ้อ
ดาวจ๊ะ ผู้หญิงนี่นะจ๊ะจะต้องแข็งแกร่งเท่านั้นนะถึงจะอยู่ในสังคมได้
แม่เดือนเก่งมากเลยลูกจำคำสั่งสอนของแม่ได้เป๊ะเลยโอ้โหอย่างนี้ใช้ได้เลยลูก เห็นไหม
คุณนายคะ เงินค่าห้องน้ำ
เออขอบใจมาก เฮ้ยวันนี้มันไม่ขี้ไม่เยี่ยวกันบ้างเลยหรือไงเนี่ย
เรานะคะหนูไม่ได้
แกอมเงินฉันไปหรือ ทำไมแกตอบก่อนถามล่ะ
คือ คนเข้าห้องน้ำน้อยลงค่ะตั้งแต่คุณนายเก็บเพิ่มเป็น2 บาทค่ะ
ถ้าอย่างนั้นดาวว่าคุณแม่ลดเป็นเหลือบาทหนึ่งเท่าเดิมดีไหมคะ
ไม่ได้ลดได้ไง เอ๊ะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ
เปิดร้านขายน้ำดีไหมคะแม่ พอคนกินน้ำเยอะๆเดี๋ยวก็ต้องเข้าห้องน้ำเองล่ะค่ะ
โอ้ยตายฉลาดหลักแหลมมากเลยคิดได้ไงแม่เดือนคิดได้ยังไงฮะ
เราก็ต้องเอาคนของเราไปขายนะคะแม่ได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยค่ะ
ตายเลยตายตายตายนี่ปราดปราดปราดเหมือนใครนั่นลูกคนนี้เหมือนใครเหรอเหมือนใครอุ้ยนี่ดูอย่างพี่เขามั่งจีแม่ดาวดูไว้เห็นไหมนำไปนิดเดียวเนี่ยโอ้ไปแตกความคิดได้เพียบเลยเป็นอย่างพี่มั่งนี่เอาเลือดแม่มาบ้าง แม่เดือนนับที่มันกี่คนวะเนี่ยได้น้อยมากเลยเนี่ย
จะอายจะลอยกระทง แต่มันคงไม่ชัดเท่าไร
ถูกปากไหมพ่อจอร์จ
เป็นอาหารมื้อที่อร่อยที่สุดตั้งแต่พ่อมาถึงเมืองไทยเลย
ไอ้นี่นะนอกจากรูปหล่อแล้วยังปากหวานอีกเว้ย
เผ็ด แต่อร่อย
เอาขอข้าวหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยได้เลย
ได้สิจ๊ะ
เนี่ย แล้วอีกสองคนนี่จะคิดยังไงกันเนี่ยจะกลับเมืองนอกไหม
ครับ
ไม่เพราะ
เอายังไง กันแน่
ไม่กลับครับ เราสองคนอยากจะหาเหตุการณ์ที่เมืองไทยก่อน
มันจะหาเหตุการณ์อะไรวะ
ไม่ใช่เหตุการณ์เรามันพูดผิด ประสบการณ์ใช่ไหมหาประสบการณ์ใช่ไหม
ผมจำผิดขอโทษที
พูดผิด
โอ้ยอ่ะนี่แล้วไม่มีเงินเนี่ยจะอยู่กันยังไงอะฮะ
เราสองคนอยากจะหางานทำ อยากจะให้ลุงกับป้าช่วยแนะนำงานให้หน่อยครับ
ตอนนี้ว่าคนต่างชาติจะทำงานในเมืองไทยเนี่ยมันต้องมีใบอนุญาตนะ แล้วเรื่องนี้นะลุงไม่ค่อยมีความรู้อ่ะ
ไม่มีปัญหา เราสองคนเป็นคน thai ครึ่งหนึ่งเป็นคนอเมริกันครึ่งหนึ่ง เรามีสัญชาติไทย
โอ้
เป็นสัญชาติไทยงั้นไม่มีปัญหา
ได้เฮ้ยว่าแต่ว่าเราสองคนเนี่ยทำอะไรเป็นบ้าง
โอ้ผมขับรถเพน